ได้คุณลุงค่ะ อยากได้ไหมคะ อ๋อมันที่ฉีดเหรอ
ได้มันจะขาด
คนละอัน
ใช้ดีนะ
กำลังอยาก
ที่
กำลังอยาก
ที่ใช้ซื้อของไปที่มาเลเซียของใช้ดี
ย่าเดินมาแล้ว
I like
<laughs>
และขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับให้กับนิรมิตรุ่งโรจน์นิรันดร์โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับผมและแน่นอนครับขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ nadech Kugimiya และญาญ่า อุรัสยา
Once again, please give a big round of applause.
ว้าว
Our two superstar of Thailand.
สวยงามมากๆเลยนะแล้วก็เหมาะสมมากๆเลยนะครับนี่คือตัวแทนของพญามังกรก็คือณเดชน์ คูกิมิยะนะครับส่วนวันนี้น้องญาญ่า
ค่ะ
อุรัสยาเนี่ยเป็นตัวแทนพญาหงส์นั่นเองนะครับผม
ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เขามาเคียงคู่กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเคียงคู่กับกิจกรรมในวันนี้
อืม ครับผม
รวมถึงเคียงคู่
<laughs> ในชีวิตจริงด้วย
อ่า
นะครับเพราะว่าหงส์กับมังกรครับตามความเชื่อชาวจีนหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความยิ่งใหญ่และก็มีอำนาจบารมีโชคลาภวาสนาชีวิตคู่ที่สมบูรณ์พูนสุขนะครับนี่
ค่ะ อ่า
เหมาะมากๆนะฮะแล้วก็วันนี้ครับทั้งคู่นะครับใส่เครื่องประดับทองพร้อมคทามังกรทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าน้ำหนักทองคำกว่า สามร้อย บาทนะครับรังสรรค์ขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะระยะเวลาในการออกแบบและดำเนินการผลิตเครื่องประดับร่วมสองเดือนครับลวดลายบนเครื่องประดับเป็นรูปมังกรและหงส์นะครับเป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวจีนก็ทำมาอย่างประณีตเลยนะครับโดยช่างทองสุโขทัยที่มีความชำนาญมายาวนานกว่า
ว้าว
สามสิบ ปีจากร้านป้าทองสมสมัยจังหวัดสุโขทัยสุโขทัยเนี่ยผู้เป็นต้นแบบและตำนานของทองสุโขทัยนั่นเองครับ
They wear exclusive gold jewelry include authentic ninety-nine point nine nine percent pure gold, each weighing more than three hundred baht in gold. Two months of design and produce for this special show. 真的好美了，这是真金哦！呃，为了这表演，设计合作的是两个月，和欢迎两位来自泰国的明星，请大家用掌声鼓励。
ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครั บ
Please give a big round of applause.
แล้วก็ในช่วงนี้ครับเดี๋ยวด้วยเชิญณเดชน์กับญาญ่าอยู่ด้านบนก่อนนะครับเราจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพกับคุณ
ค่ะ
nadech Kugimiya และก็น้องญาญ่า urassaya นะครับ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านแรกนะครับคุณเพ็ญพิสุทธิ์จินตโสพลครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ
Uh, Please welcome Public-Private Partnership on our here.
และก็ลำดับต่อมานะครับขอเรียนเชิญครับมิสเตอร์เจียงไพ่จางนะครับเลขานุการโทด้านวัฒนธรรมประจำสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยครับ
Please welcome 请上台。
ลำดับต่อมานะครับขอเรียนเชิญครับคุณโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ
เรียนเชิญค่ะ
ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณวรสากรวิกานลินนะครับผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสสายงานผลิตภัณฑ์เครดิตธนาคารกสิกรไทยครับ
Please welcome.
ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณอรมนแก่นศักดิ์สิริผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทห้าตะขาซิมเทียนฮอจำกัดครับ
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีนะครับผมและก็ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณกนกอรหลิมกำเนิดหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านพัฒนาทรัพย์สินแนวสูงและ Reference สาทรวงเวียนใหญ่นะครับเรียนเชิญคร
เรียนัเชิญค่ะ Please welcome.
บ สวัสดีนะครับ นะครับโอ้โห สวยงามมากๆต้องขออนุญาตพี่แบร์กับน้องญาญ่าแยกกันสักครู่หนึ่งนะฮะได้อยู่ใช่ไหมครับ
เราสามารถแยกย้ายได้สักครู่หนึ่งนะคะถ่ายภาพกันสักครู่นะคะ
สักครู่เดียวนะฮะ ชั่วคราวเท่านั้นชั่วคราวเท่านั้น
And right now that we will
ชมกันต่อด้วยสำหรับในค่ำคืนนี้ใครที่อยากจะชมแบบว่าเต็มรูปแบบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับกับนิรมิตรุ่งโรจน์นิรันดร์นะครับ
ค่ะ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะมีโชว์กันต่อเนื่องนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ
ครับผมโอ้โหเนี่ยมานะฮะมังกรพญามังกร
อ่า
กังหันมงคลนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าสังเกตว่าบริเวณลำตัวของมังกรตัวนี้นะครับก็จะเป็นกังหันมงคลที่ผ่านพิธีปลุกเสกพิธีมงคลนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับขอเรียนเชิญคุณสุมาวงพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไอคอนสยามจำกัดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วย
กังหัน ใช่ค่ะ
ครับ
Once again, please welcome on the stage. เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีท่านนะครับและท่านต่อมานะครับขอเรียนเชิญอาจารย์คาถาชินบัญชรนะครับเรียนเชิญนะครับอาจารย์ครับ
เรียนเชิญค่ะ
นี่วันนี้ท่านก็มาร่วมงานแล้วก็ไปสักการะขอพรนะฮะองค์เทพเหรียญใจมาแล้วด้วยนะครับผม ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญครับคุณบัญชาฉันทดิลกกรรมการผู้จัดการโครงการสุขสยามนะครับเรียนเชิญครับ
So please welcome once again on the stage.
และท่านต่อมานะครับขอเรียนเชิญมิสเตอร์มาซารุอิเคดะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการห้างสรรพสินค้าสยามทาคาชิมายะครับ
Please welcome on stage to take a group.
ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เราเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนกับเป็นท้องมังกรนะคะ ก็จะเป็นแหล่งไม่ว่าจะความ
ศูนย์รวมความเป็นสิริมงคล
ถูกต้องความ
ความอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์สิริมงคลมั่งคั่งมั่งมี
อืม ใช่แล้วนะครับผม
สยามที่เราได้จัดงานกันค่ะจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับผมเจริญนครฮอลล์ชั้นเอ็มของเรานะครับก็จะมีการแสดงวัฒนธรรมจีนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับก็รับชมการแสดงอุปรากรจีนหรือว่างิ้วนั่นเองวันนี้เรามีได้ชมแล้วด้วยโอ้โหสวยงามมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็หาชมได้ยากด้วยนะครับ
ค่ะรวมถึงเราก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะให้ทุกท่านได้สามารถเลือกซื้อสินค้าภายในงานนะคะแล้วก็สามารถนำบุญไปใส่มาร่วมกิจกรรมกันได้อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีการแสดงกู่เจิงนะครับโดยปรมาจารย์กู่เจิงนะครับก็มาทำการแสดงให้รับชมกันด้วยนะครับณบริเวณเจริญนครฮอลล์ชั้น เอ็ม นะครับมีการแสดงดนตรีจีนกับ Music of China นะครับแล้วก็เลือกซื้อสินค้ากับตลาดโรงเตี๊ยมสินค้ามงคลชุดจีนต่างๆนี่ชุดของเราสองคนวันนี้
อ่า ค่ะ ที่เราได้ใส่กันก็คือจากร้าน
แฟมโบเดส ครับผม
จากร้านภายในงานกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจไปเลือกซื้อกันได้รวมถึงสำหรับในตอนนี้เรียนเชิญนักแสดงถ่ายรูปเพิ่มเติมนะคะ
อืม เรียนเชิญเลยนะครับผม
那现在你们来在这儿前面呢，我们要拍照跟你们，请大家来在前面。So please come in here for all acrobatic show that we're gonna have a group photo. So please welcome.
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้
เรียนเชิญค่ะ
ใครที่ได้รับชมนะฮะกับการแสดงชุดพิเศษชุดนี้นะครับโดยคณะกายกรรมมณฑลหูหนานนี่คือตื่นเต้นมากแล้วก็ลุ้นกันแบบวินาทีต่อวินาที
อืม ค่ะ
แต่ต้องย้ำนะครับว่านักแสดงทุกท่านเนี่ยมีการฝึกฝนนะครับแล้วก็ดูแลฝึกสอนโดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับผม
อืม
วันนี้เกิดแบบมีเด็กๆน้องๆมาชมกันอยู่เนี่ยบอกกลับไปผมจะแบบไปต่อตัวกันจะขึ้นไปเหยียบบนศีรษะนะครับ
อ่า ไปตีลังกาแปดตลบ
ต้องอยู่ในการดูแล ครับผม
อ่ะเดี๋ยวสำหรับในตอนนี้นะคะเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับทีมนักแสดงด้วยค่ะ
ครับผมโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆนะฮะสำหรับในปีนี้นะครับ
นี่เมื่อสักครู่มารีมีแอบสัมภาษณ์น้องๆด้วยนะน้องๆบางคนนี่คืออายุแบบว่าเมื่อสักครู่ที่มารีถามมีสิบสามขวบก็มีแต่เท่าที่ดูน่าจะมีเด็กกว่านั้นก็มีด้วยนะสวยงามมากๆค่ะรวมถึงไม่ว่าจะเป็นทั้งพญาหงส์รวมถึงพญามังกรของเราในวันนี้ด้วย
ไปถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ยังไงคุณ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ
ค่ะพญามังกรกังหันมงคล
แล้วก็ห้ามพลาด แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับรัศดาภรณ์ชั้นหนึ่งนะครับเชิญชวนทุกท่านร่วมสักการะเทพเกียรติจากองค์จำลองนะครับพร้อมกังหันคู่บารมีวันนี้เราสองคนก็มีโอกาสได้ไปขอพรสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
เอาละครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับให้กับ
请大家掌声鼓励。
ท่านผู้บริหารทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ เอาละครับ
每每个人请来这边，右边右边，请来右边这里啊，拍照好了。
เดี๋ยวขอให้ เดี๋ยวคณะท่านผู้บริหารรอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ให้ทาง พญามังกรกังหันมงคลของเรานะฮะ นี่ครับโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
现在拍照好了，请大家来在右边，
แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้นะครับสำหรับการแสดงชุดพิเศษชุดนี้ในช่วงต่อไปที่เราจะทำการแสดง
来这边。
ที่ริเวอร์พาร์คชั้น G ของเรานะครับแล้วก็จะมีการแสดงแบบนี้ในทุกๆวันเลย
ค่ะใช่แล้ว
จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ค่ะ สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ
ขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะเสียเสีย
อ่า谢谢你们，真的很好棒。
อ๋อ นี่หรือว่าจะเป็นสิงโตหัวมังกร
ถูกต้องแล
นะฮะ
้ วขอบคุณนักแสดงของเราทุกท่านเลย
ทำกันมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย นะปีนี้เป็นปีมังกรมหามงคลนะครับ
ค่ะ มังกรกังหันมหามงคล
ครับผม
รวมถึงพญาหงส์ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับเราต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับคุณเพ็ญพิสุทธิ์จิตตโสพลนะครับเลขานุการรัฐมนตรีท่านชาฉันทดิโลกครับอาจารย์คทาชินบัญชรมิสเตอร์มาซารุอิเคดะนะครับ คุณปราโมทเขาเหินและดรแสงชัยโสติวรกุลด้วยครับ
非非常感谢各位领导、各位来宾、政府部门、私营部门，谢谢。
เอาละครับช่วงนี้นะครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับหรือจะเป็นแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้ตัวแทนพญามังกรและก็ตัวแทนพญาหงส์ของเรายังคงอยู่นะบนเวทีนะครับ
อ่า
ทำไมเขาดูเหมาะสมอะไรกันขนาดนี้ครับคุณ
นั่นน่ะสิสวยงามมากๆ รวมถึงสำหรับเครื่องประดับด้วยนะคะ เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์มูลค่า
ครับผม
สามร้อย บาทด้วยกันค่ะ
โอ้โห
สามร้อย บาททองนะ
อืม
อืมสวยงามมากๆค่ะ
งดงามมาก โอ้โห แล้วก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าตามตำนานความเชื่อ
ค่ะ
ของชาวจีนโบราณนะครับพญามังกรพญาหงส์นะฮะเมื่อมาอยู่คู่กันแบบนี้ครับนี่คือพลังที่จะเพิ่มความมั่งมี